สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับเซียนซองคือเก่าค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็อยู่กับเซียนซองผู้เดียวคือเก่านะคะกะอย่าเฝ้าเบื่อหน่ากันนะคะ เพราะว่าจะได้อยู่กับเซียนซองนี่หลายคลิปอยู่นะคะ สำหรับเมื่อกี้นะคะ ทางเซียนซองก็ได้ลงแนวทางเลขไทยเนาะของพอเซียนโคราชไปแล้วนะคะหนึ่งสำนักนะคะ ต่อมาก็จะเป็นคิวของพ่อเซียนสิรินธรค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับพ่อเซียนสิรินธรนี้นะคะ โตวิ่งโตลูดเพื่อหนีพลาดยากพอสมควรนะคะงวดนี้เฮามาเบิ่งกันดีกว่าเนาะว่าโตเลข ที่เพิ่นให้มาเนี่ยสิส่งคือบอแต่ก่อนสิไปรับชมรับฟังนะคะ แนวทางเลขไทยของพ่อเซียนสิรินธรทางเซียนซองก็อยากฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเป็นกำลังใจนะคะ กดอิหยังก็ได้ที่คุณพ่อคุณแม่สะดวกกดนะคะให้ทางช่องบุญนำโชคนำเนาะเบิ่งโฆษณาให้กันก็ได้นะคะบ่กดก็ได้บ่กดไลค์กดแชร์ก็บ่เป็นหยังแต่ว่า คอยเบิ่งโฆษณาจนจบเนาะ <laughs> ขอให้บุญนำโชคได้มีค่าน้ำมูกน้ำมันนะคะ ไปหาแนวทางมาฝากมาตอนคุณบอกคุณแม่นะคะอ่ะเข้ามาเบิ่งกันเลยดีกว่านะคะว่าแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะของพอเซียนสิรินธรเนี่ย สิเป็นจังใด สิเป็นเลขตัวใดสิถือใจคุณพ่อคุณแม่บอนะคะ เดี๋ยวท่านเช่นซองจะอ่านให้ฟังชัดๆก่อนเนาะก่อนที่จะโชว์ตัวเลขให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนสิรินธรนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก นะคะ พอเซียนสิรินธรงวดนี้ก็คือตัวเลขที่ให้มา ให้ไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ รวมมิตรเลยนะคะ ไม่ได้แยกมาให้เนาะ เด่นวิ่งรูดนะคะไผมักเมยมักแลนจัดไปที่ศูนย์กับเจ็ด ล่องสี่อีกแล้วนะคะ เด่นวิ่งรูดศูนย์กับเจ็ด ลองสี่วสันโอ้ พอเซียนสิรินธรนี่ มักล่องสี่อีหลีนะ <laughs> ชอบลองสี่มากๆนะคะ เด่นไปที่ศูนย์กับเจ็ดรองไปที่สี่นะคะสำหรับใครชอบวิ่งนะคะ มาดูในส่วนเลขสามตัวค่ะ งวดนี้พ่อเซียนสิรินธรให้มาทั้งหมดห้าหางนะคะ ก็มี สองศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด แล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ ที่เซียนซองอ่านไปเมื่อกี้นะคะก็คือเลขสามโตหาหางของพอเซียนสิรินธรนะคะ มาเบิ่งในส่วนเลขสองโตเลขจับคู่ค่ะ วันนี้โตเด่นนะคะให้มาทั้งหมดหกหางนะคะ ก็มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดค่ะ ฝากกันน้ำแน่นะคะกันสองหางค่ะกันไปที่ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์แปดนะคะ สังเกตได้ง่ายๆก็คือแนวทางงวดนี้ของพอเซียนสิรินธรนี่ก็คือ รูดศูนย์มาสั่น ขาดแต่ศูนย์หนึ่งตัวเดียวนะคะที่บมี่ที่หนูเบิงอยู่ตอนนี้นะคะก็คือพ่อนี่มั่นใจศูนย์มากๆนะคะคำนวณออกมาแล้วนะ ศูนย์เด่นแห้งนะคะพ่อก็เลยเอาศูนย์มารูดเลยนะคะจับศูนย์ไปใส่สองใส่สามใส่สี่ใส่ห้าใส่หกใส่เจ็ดใส่แปดใส่เก้านะคะ อ่ะ นี่ นี่ก็คือแนวทางตัวเลขที่เซียนสองอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะของพ่อเซียนสิรินธรนะคะแนวทางรัฐบาลไทย สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก เด่นวิ่งรูดคือศูนย์กับเจ็ด รองสี่นะคะเด่นวิ่งรูดคือศูนย์กับเจ็ดรองไปที่สี่นะคะ ให้เลขสามตัวมาทั้งหมดห้าหางนะคะ สองศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ ก็คือยังเน้นศูนย์ที่เก่านะคะในส่วนเลขสามตัวของพ่อเนาะ ตัววงกลมแดงๆเนี่ยคือตัวจับคู่เน้นนะคะ ตัวจับคู่เน้นหกหางก็มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะ กันสองหางก็คือกันศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์แปดค่ะ นี่ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะอันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ จากที่หนูเคยบอกไปนะคะบอกตั้งแต่ต้นคลิปเนาะว่า โตวิ่งโตรูดของพ่อนี่ค่อนข้างที่จะ มาแทบทุกงวดนะคะบ่ว่าสิเป็นไทยหรือว่าเป็นลาวนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักโตที่พ่อเพิ่นจับคู่มาให้เนี่ย บ่มักเลขสามโตของพ่อหรือว่าบ่มักโตจับคู่ของพ่อก็สามารถเอาโตวิ่งโตรูดพ่อเนี่ยไปจับใส่โตที่เจ้าของมักก็ได้ ก็ลองเบิงเนาะพิจารณาเบิงดีๆนะคะพ่อเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางซื่อๆนะคะประกอบการตัดสินใจคือเก่านั่นล่ะ ก็บ่ได้มีหยังมาการันตีคือเก่านะคะว่าตัวเลขพ่อเพิ่นน่ะ จะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพ่อเพิ่นแค่ คำนวณได้แล้วได้ออกมาจังซี่ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเอามาสู่หมู่เบิ่งหั้นนะ ว่าเพิ่นคำนวณแล้วได้ตัวนี้เด้อถูกใจหมู่เจ้าบ่ตรงใจคือกันบ่จังซี่นะคะนะ สำหรับแนวทาง เลขไทยของพ่อเซียนสิรินธรก็มีแค่นี้น่าจะมีโค้งเดียวนะคะสำหรับพ่อเพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นเซียนคำนวณนะคะน่าจะ คลิปนี้ก็คือจบเลยนะคะสำหรับ เลขไทยของพ่อเพิ่นนะคะก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะเอาไปเทียบใส่กับผู้นั่นเทียบใส่กับผู้นี่นะคะว่าทรงคือบอนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่สองแล้วนะคะสำหรับแนวทางเลขไทยของเซียนเลขลาวนะคะก็ยังเหลืออีกนะคะ เอ่อสอง สำนักนะคะใช่ไหม <laughs> เริ่มลืมข่าวแล้วเนี่ยไม่ใช่เหลือสามสำนักนะคะเพราะว่าอาหลงเพิ่นกลับมาแล้วนะอาหลงกลับมางวดนี้ก็น่าจับตามองคือกันนะคะเดี๋ยวจะตามเลขไทยให้นำว่างวดเนี่ย อาหลงเพิ่นจะปล่อยเลขไทยบอถ้าเพิ่นปล่อยนี่ก็จะฟ้าวนำเสนอคือกันนะคะเพราะว่า อาหลงกลับมารอบนี้ก็คือ ปล่อยเลขหน่อยบ่ว่าสิอ่าเลขลาวที่ปล่อยมาแต่ละงวดแต่ละงวดเนี่ย ปล่อยทีละสองคู่สามคู่อย่างเงี้ยค่ะก็น่าสนใจพอสมควรสำหรับแนวทางของอาหลงเดี๋ยวทางเส้นซองจะตามให้อีกรอบนึงนะคะแล้วก็วันนี้ก็ ได้ยินแววๆว่า อ่าบ่แววนะคะ <laughs> บุญนำโชคเตรียมกันไว้แล้วว่าอ่าเดี๋ยวไปเฮ็ดธุระเสร็จแล้วนะคะกลับมา จะรีบมาเว้าเรื่อง ที่ไปพบคุณบีกับคุณเคนะคะอัปเดตข่าวสารให้คุณพ่อคุณแม่ ฟังนะคะเพราะว่านัดคุณพ่อคุณแม่ไว้แต่มื้อวานนี้ <laughs> บอกไว้ซะดิบดีนะคะ ข้าอยากนำไล่งูออกจากบ้าน ก็เลยเมียก็เลยบ่ได้เว้าก็เลยบ่ได้นำเสนอเมื่อวานนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สิ จอบอยู่ก็สิหาหาคลิปกันคักกันแน่อยู่เพราะว่าบุญนำโชคเว้าไว้หลัง หลังเฮ็ดเลขเล่าจบนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะว่า วันนี้นะคะถึงเวลาแล้วนะคะที่จะ อัปเดตข่าวสารที่ไปพบทั้งสองท่านมาเนาะแต่ กับบ่มีคลิปลงคือเก่านะคะ <laughs> คือจังที่ว่า ข้าเมียน้ำงู เมียไรงูจ้วเสียออกไปถ่ายคลิปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะถ่ายคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งนะไลฟ์สดอะครึ่งชั่วโมงแต่ก่อนที่จะ เอ่อเปิดคลิปไลฟ์สดเนี่ยก็คือจ้องกับงูมาแล้วประมาณยี่สิบนาทีนะคะหลังจากไลฟ์สดสามสิบนาทีแล้ว ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะที่ไล่งูออกจากบ้าน ซัวสีนี้ซัวสีออกโอ้ย เมียจนเมีย <laughs> จนมันต้องโชคเมื่อยเมื่อยจนโมก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปคุณบีกับคุณเคลงนะคะวันนี้สัญญานะคะสัญญาเลยนะคะว่าจะได้เห็นคลิปคุณบีกับคุณเคแน่นอนนะคะรอติดตามได้เลยนะคะอ่ะ ท้ายคลิปแล้วนะคะเซียนส่องก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิป แล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์นะคะ กดดูโฆษณานะคะ ดูโฆษณาให้ทางช่องจนจบทุกโฆษณานะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้า น่าจะได้เว้าคู่กันกับบุญนำโชคนะคะพอบุญนำโชคกะกลับมาแล้วนะคะทำธุระเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันนะคะ คุยกันสองคนเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ